สวัสดีครับ วันนี้มีไผ่มาแนะนำอีกหนึ่งชนิดนะครับ เป็นไผ่เลี้ยงหวานครับผม ปลูกสำหรับกินหน่อครับผม ออกหน่อดีครับตัวนี้ลำก็ใช้ได้ด้วยครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นไผ่เลี้ยงหวานนะครับ หรือว่ามันมีหลายชื่อนะ ไผ่เลี้ยงหวาน ไผ่เลี้ยงเบา ไผ่สามฤดู ไผ่สะดิ้งนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ เหมาะกับการปลูก ทำหน่อครับเนี่ย ทำหน่ออย่างดีเลยผมแนะนำนะ กอสะอาดดูแลง่ายครับตัวเนี้ย กอเขาสวยครับ แล้วก็หน่อไม้ก็โอเคดีครับ ใช้ได้เลย ตัวหน่อไม้นะ ทำแบบว่าต้มอัดปี๊บก็ได้ครับ เป็นไผ่ชื่อมันนะ ไผ่เลี้ยงหวานนะครับผม ไผ่เลี้ยงเบาอะไรเงี้ย นี่จะเป็นลักษณะใบของเขานะครับ ใบจะเรียวๆยาวๆ ตามสไตล์ไผ่เลี้ยงอะนะ นี่คือใบของเขาเนี่ย นี่นะครับ ปลูกเป็นไผ่ประดับก็สวยนะครับ ตัวเนี้ย ไม่ไม่รกครับ ลำจะออกสีเขียวๆอ่อนๆ นี่นะครับ คร่าวๆก็จะต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นที่ใช้สำหรับเอาไปปลูกกันนะ เนี่ย ประมาณนี้ จะเป็นกิ่งนะครับ เป็นกิ่งแขนง นี่นะครับ ปลูกง่ายดูแลง่ายครับไผ่ ถ้าดูแลเรื่องน้ำได้นะครับ หน่อก็ออกดีครับ อันนี้เป็นหน่อของเขานะครับ ที่ออกในถุงนะ เนี่ย สีเขาสวยดีนะครับ เนี่ยครับหน่อของเขา เนี่ยไผ่ถ้าพูดถึงปลูกเป็นอาชีพนะครับ ทำหน่อไม้หน้าแล้งทำอะไรเงี้ยนะ ผมแนะนำตัวนี้นะครับ ลำของเขาอย่างน้อยก็ยังทำค้างผักทำด้ามไม้กวาดได้นะครับ ถ้าเป็น กิมซุงครับ จะค่อนข้างรกนะครับ แต่ถ้าผมแนะนำนะ ตัวเนี้ย สุดยอดครับ ดูแลง่ายแล้วก็สวยด้วยครับสำหรับไผ่เลี้ยงหวานตัวนี้นะครับ ก็ จำหน่ายที่ต้นห้าสิบบาทนะครับ จัดชุดสิบต้นรวมส่งถึงหน้าบ้านนะครับ เจ็ดร้อยบาทครับผม สอบถามเข้ามาได้นะครับ นะครับผมแนะนำเลยถ้าปลูกไผ่กินหน่อนะ ตัวนี้เลย ไผ่เลี้ยงหวานกอสะอาดครับผม ดูแลง่ายครับ